ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ดูใครแข่งดีนะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit and Fun คลิปนี้พี่โจมีโปรแกรมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ โอ้โห บอกเลยมันทุกคู่ ทั้ง เอส วี League ลีกญี่ปุ่น แล้วลีกบ้านเรามาดามหลุยก็กำลังคึกคักคึกคัก ใจมันเต้นตึกทัก แล้วก็รวมถึงวันนี้ ห้าโมงเย็นห้ามพลาดสำหรับลีกเก่าน้องสองเจอไฮพาร์ทท้ายคลิปพี่โจมีเสียงออดอ้อน จากน้องยูฟ่าบ้าพลังมาฝากด้วยนะ ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ เราไปกันที่โปรแกรมแข่ง เอส วี League ลีกญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า week นี้กันก่อนเลยนะคะ สาวไทยเจอสาวไทยในสองคู่ชูชื่นนะ น้องบุ๋มบิ๋มเปิดบ้านต้อนรับ น้องแนนแล้วก็น้องนุกนิกนะ น้องเพียวเปิดบ้านอีกหลังต้อนรับยูฟาบ้าพลังของเรา โปรแกรมเสาร์อาทิตย์นี้ baby สามสิบ พฤศจิกาและ หนึ่ง ธันวา เปิดเดือนมา สิบเอ็ดนาฬิกาน้องเตยควีนซีคาริยะเจอกับโทเรแอโรชิกะนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเหมือนกัน น้องบุมบิ๋มของเราเปิดบ้านวิกตอรินาฮิเมจิ เจอกับทีม พี เอฟ ยู Blue Cat ของน้องแนนและก็น้องนุกนิกนะ สิบสองนาฬิกาห้านาที น้องไก่ชิกกี้กุนมักกินวิง เจอกับคุโรเบะอควาแควรี่ แล้วก็เที่ยงห้านาทีเหมือนกัน น้องเพียว เอ็น อี ซี Red Rocket ของเราเปิดบ้านต้อนรับน้องยูฟาบ้าพลังอารันมาเล่ยามากาตะนะครับ week ที่แล้วเนี่ยน้องบุ๋มบิ๋มกับน้องเพียวเนี่ยได้รับมงกันไปช่ำๆ วี โอ เอ็ม ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยที่ส่งมาบอกว่ามันเรียกว่า วี โอ เอ็ม อะฮะ พี่โจเรียกวูมวูม week นี้นะเอาอีกนะ สาวๆไทยก็ขอให้สาวไทยทุกคนเลยนะ น้องแนนนุกนิกเตยยูฟ่าไก่ทำอะไรโย เร่งมือเร่งมือ แนนเนี่ยได้เป็น top blocker นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เหลือนุกนิก เหลือเตย เหลือยูฟ่าไก่และ โดยเฉพาะน้องไก่นี่นะ พี่โจและ เอฟ ซี ก็ส่งพลังใจให้ double ไปเลยจ้า กรีนวิงยังไม่เคยชนะใครเลย เพราะฉะนั้นเจอคุโรเบะ week นี้นะจัดการเลย แล้วก็เราไปต่อกันที่ลีกบ้านเรานะครับ มาดามหลุยไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็กำลังคึกคักคึกคักเลยนะ วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ก็เปิดเลิกก่อนเลย พี่โจมีโปรแกรมของทีมชายมาฝากด้วยสำหรับคลิปนี้ ต้องขอบคุณเม้นเมาส์มอยของ เอฟ ซี นะ พี่โจจัดให้เลยนะสำหรับโปรแกรมของทีมชายนะครับ วันศุกร์ วันนี้เลย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามทีมชาย นครราชสีมาคิวบินซีวีซีปะทะกับประเสริฐนิกรกุล สิบแปดนาฬิกาทีมหญิง หมอขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีปะทะกับแฮนด์อินแฮนด์หรือสราชมงคลธัญบุรีวีซี แล้วก็วันเสาร์พรุ่งนี้ สามสิบ พฤศจิกายนหกเจ็ด เริ่มเที่ยงนะครับ ทีมชายก่อนเลย นครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอปะทะกับเมืองพลบัณฑิตเอเชีย สิบห้านาฬิกาทีมชาย พิษณุโลก วี ซี ปะทะกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาคร และปิดท้ายด้วยทีมหญิง หกโมงเย็น แก่นนครมการกีฬาแห่งชาติ วี ซี ปะทะกับนครปฐม เอส เอส อาร์ ยู และวันอาทิตย์ที่หนึ่ง เปิดเดือนมาธันวาคม หกเจ็ด เที่ยงตรง คู่หญิงเปิดก่อนเลย แอมบิลีฟศรีสะเกษ วี ซี ปะทะเดือดกับสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค และก็ สิบห้านาฬิกาทีมหญิง นครราชสีมาคิวบินซี วี ซี ปะทะกับนครนนท์ และตบท้ายคู่ผู้ชายนะครับ นาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี ปะทะกับ เอฟ ไอ เอส เกาะกูดคาบานา รักใครชอบใครก็เชียร์กันได้เลยจ้า จะไปเชียร์ที่สนามกันก็ดีนะครับ ไปเชียร์กันเยอะๆนะ วีคนี้แข่งที่ยิม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครปฐม ชาวนครปฐมเตรียมตัวเตรียมเสียงกรี๊ดได้เลย มีมินิคอนเสิร์ตให้ด้วยนะสำหรับวันที่หนึ่งนะครับ พบกับนักร้องหนุ่มหน้ามนคนเสียงเพราะหนุ่มอีส อิสรพงษ์ฮะ เจ้าของเพลงฮิตติดชาร์ตคิดอะไรอยู่ นั่นดิ คิดอะไรอยู่ไม่ไปแฮะ ดูที่บ้านก็ได้เหมือนเดิมนะคะ baby ออนไลน์สดทุกนัดไม่ฟรีทาง ทรู ไอ ดี ฟรีที่ฟรีทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด และ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และก็ฟรีกดดูโฆษณานิดหน่อยได้ที่ช่องพี่โจโจ fit&fun ที่แน่ๆ ห้าโมงเย็นวันนี้ทุกคนห้ามพลาด เชียร์น้องสองลีกเกากันนะครับ เจอกับไฮพาร์ทน้องสองเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับสองนะฮุนได เจอกับอันดับห้าของตารางอย่างไฮพาร์ทพี่โจว่าจริงๆแล้วก็น่าจะผ่านได้นะ แต่ว่าดราม่าโมมานี่ดี ไม่รู้ว่าแม่ย่าโมมาจะเป็นยังไงบ้างอะนะ ก็ต้องเอ่อเข้มแข็งแต่เย็นนี้ก็ได้รู้กันนะครับ ว่าโค้ชพ่อขังของเราจะจัดการทีมยังไงนะ พี่โจก็เอาใจ พี่โจและ เอฟ ซี ก็เอาใจช่วย ส่งกำลังใจเชียร์น้องสองโมมาแล้วก็ฮุนไดให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้นะครับ ติดตามผลการแข่งขันของสาวไทยได้ทุกลีกทั่วโลกที่โจ fit&fun แฟนๆและ เอฟ ซี เม้นมาเมาท์มอย เม้นมาเชียร์สาวๆกันเยอะๆนะ เชียร์พี่โจด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องการกำลังใจมากอ่ะ ขอบคุณครับ ไทยแลนด์ก็มาดีครับ
ค่ะชื่นชอบทีมฮิเมจินะคะพี่บุมบิ๋มเอ่อชัชชุอรโมกศรีค่ะ
ครับ
ค่ะก็กินอาหารไทยแล้วก็ ดูซีรีส์ซักผ้าเก็บของแล้วก็ถ้าแบบเพื่อนว่างก็เพื่อนจะพาไปช้อปปิ้งค่ะ ยูฟ่านะคะ ฝากเชียร์ทีมมารันมาเล่ด้วยนะคะยูฟ่าก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะพยายามพัฒนาฝีมือนะคะ ให้แฟนๆติดตามเชียร์ผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ